ห้าจี ในไทยตอนนี้เปิดใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยัง รวมถึง ห้าจี เนี่ยมันมีกี่รูปแบบในไทยเลือกใช้แบบไหนกันแน่สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการเล่าเรื่องราวของ ห้าจี ในไทยตอนที่สองนะครับต่อจากคราวที่แล้ว แต่รอบนี้จะเจาะลง detail ลึกกว่าเดิม สวัสดีทุกคนครับผมใครที่จำกันได้นะครับรอบที่แล้วทาง droidsans มาพูดถึงเรื่องของ ห้าจี ในไทยว่ามันเปิดตัวแล้ววางขายมือถือก็หลายรุ่นทำไมบางรุ่นเข้ามาขายในไทยแล้วใช้ ห้าจี ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่นี่คงไม่ย้อนความกลับและอยากรู้อะไรเพิ่มเติมกลับไปดูที่คลิปแรกได้นะครับเป็น อี พี หนึ่ง แต่นี่เป็นอี
Okay.
พี สอง ครับจะพูดถึงเรื่องของ ห้าจี ในไทยตอนนี้กับเทคโนโลยี ห้าจี ทั่วโลกมันมีกี่รูปแบบมีกี่มาตรฐานกันแน่แล้วตอนนี้ในบ้านเราใช้แบบไหนอยู่ มาจะกล่าวบทไปต้องย้อนความกลับไปหลายปีนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนที่ทางหน่วยงาน จี เอส เอ็ม นะครับเขาพัฒนาเรื่องของ ห้าจี มาแล้วก็มีการถกเถียงกับเหล่าผู้ผลิตกับผู้ให้บริการหลายค่ายเหมือนกันว่า ห้าจี ควรจะมาในรูปแบบไหนซึ่งในตอนแรกก็มีการถกเถียงเรื่องของความเร็วของ ห้าจี นะครับว่าต้องดาวน์โหลดข้อมูลได้เร็วหรือเปล่าต้องใช้คลื่นความถี่สูงแบบเป็นระดับกิกะเฮิรตซ์ซึ่งมาตรฐานนี้ถูกเรียกว่าเป็น millimeter wave ครับหรือว่า เอ็ม เอ็ม wave นั่นเองนะครับแต่ว่ามันไม่จบแค่ตรงนี้สิเพราะถ้าเกิดเป็นคลื่นความถี่สูง
Okay.
เอ็ม เอ็ม wave เมื่อไหร่เนี่ยระยะการใช้งานมันใกล้มากมันแคบมากพลังทะลุทะลวงผ่านตึกผ่านกำแพงผ่านผนังเนี่ยมันไม่มีนะครับก็เลยมีการพูดถึงเรื่องของคลื่นอีกกลุ่มหนึ่งก็คลื่นมือถือปัจจุบันนั่นเองอันนี้จะเรียกว่า sub six หรือว่า sub แล้วก็เลขหกทำไมเรียกว่า sub six เพราะว่าอะไรเพราะว่าคลื่น millimeter wave เนี่ยมันคือคลื่นที่มีความถี่มากกว่าหกกิกะเฮิรตซ์ขึ้นไปแต่ sub six ก็คือจะเป็นคลื่นที่ความถี่ต่ำกว่านั้นลงมามันก็เลยมีคลื่น ห้าจี ที่ความถี่หลากหลายมากขึ้นมีตั้งแต่เจ็ดร้อย สองพันหกร้อย สามพันห้าร้อย อันนี้ก็เป็นสามคลื่นที่จะใช้ในบ้านเรานะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นการแยก ห้าจี ก่อนนะอันแรกคือ millimeter wave ความถี่สูงมากเกินหกกิกะเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับซึ่งในกลุ่มนี้ยังไม่มีการใช้งานบนสมาร์ทโฟนเราเลยนะครับตัวคลื่น millimeter wave เนี่ยพักไว้ก่อนกลับมาที่ตัวคลื่น sub six นะครับที่ตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกเริ่มใช้กันแล้วรวมถึงในไทยด้วยแต่ว่า sub six เนี่ยมันซอยย่อยได้อีกเป็นสองแบบก็คือเป็น เอส เอ กับ เอ็น เอส เอ นะต่างกันยังไงบ้างสำหรับมือถือตอนนี้ที่วางขายในไทยนะครับทุกรุ่นจะรับ ห้าจี แบบ เอ็น เอส เอ เอ็น เอส เอ คืออะไร Non Stand Alone หมายความว่าเป็นคลื่น ห้าจี ที่ต้องมีการคุยนะครับผ่านคลื่น สี่จี ไปก่อนอย่างเช่นในตอนนี้ครับทั้ง เอ ไอ เอส กับ True Move H เนี่ยเปิดคลื่น ห้าจี ที่ สองพันหกร้อย แต่จะใช้งานได้ต้องมีคลื่น สี่จี มาจับคู่กันด้วยเพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับมันถึงเรียกว่า เอ็น เอส เอ ตอนนี้นะครับ ห้าจี ในไทยและทั่วโลกยังเป็นแบบ เอ็น เอส เอ หรือว่า Non Stand Alone อยู่ต้องมีการจับคู่คลื่น ห้าจี กับ สี่จี ถึงจะสามารถใช้งานได้ซึ่งการใช้งานแบบ
Okay.
เอ็น เอส เอ นะครับข้อดีคือคุณได้ speed แบบ ห้าจี นะครับสามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้เร็วแบบระดับอาจจะเป็นหนึ่งกิกะบิตเลยหรือว่าอย่างน้อยก็ สามร้อยถึงห้าร้อย ได้สบายๆนะครับแต่ สิ่งที่ขาดหายไปก็คือเรื่องของ ping หรือว่า response time นั่นเอง ถ้าเกิดย้อนกลับไปครับในช่วงที่ทุกค่ายทำงานโปรโมทเรื่องของ ห้าจี เขาจะบอกว่าโหโหลดข้อมูลได้เร็วมากเป็นกิกะบิต response time ต่ำมากเล่นเกมไม่มี lag ซึ่งที่พูดไว้ตอนที่ขายของน่ะมีแค่อย่างเดียวที่ทำได้ตอนนี้คือโหลดเร็ว แต่เรื่อง response time น้อยยังไม่มานะครับ เพราะว่าพอเป็นการทำงานแบบนี้คลื่น สี่จี ต้องวิ่งไปคุยก่อน แล้วค่อยโยนผ่านข้อมูลมาทาง ห้าจี ทำให้ response time ตอนนี้เวลา test speed กัน ตามที่เขา test มารวมถึงที่เรา test เองด้วยเนี่ย ตัวของฝั่ง response time หรือ millisec เนี่ย มันจะขึ้นเป็นหลัก สิบ ยี่สิบ อยู่เลย นั่นเพราะว่าเป็นคลื่น ห้าจี แบบ เอ็น เอส เอ นั่นเอง แล้วคลื่น ห้าจี ที่ดีงามเหมือนตอนโฆษณาล่ะ โหลดแรง ping ต่ำครับเล่นเกมไม่ lag อันนี้มันอยู่ไหน ทำไมตอนนี้ยังไม่มา อันเนี้ยเขาเรียกว่า ห้าจี แบบ เอส เอ หรือว่า Stand Alone ครับ ตัว ห้าจี Stand Alone นะครับ อันนี้ก็คือจะไม่ต้องพึ่งพา สี่จี อีกต่อไป มือถือของเราจะคุยกับสถานีด้วยคลื่น ห้าจี เพียวๆ คราวนี้ค่า latency ก็ลดลงมาครับ เป็น สิบ millisec หรือต่ำกว่า คือเป็นตามมาตรฐานที่เคยคุยเอาไว้ตอนโฆษณาแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะครับ รวมถึงความเร็วในการดาวน์โหลดด้วยครับ ก็สามารถโหลดได้สูงนะครับ สามร้อย ห้าร้อย ถึงหนึ่งกิกะบิตมาได้สบายๆ ซึ่งตอนนี้ถามว่าแล้วทั่วโลกเนี่ยมีที่ไหนเปิดใช้ ห้าจี แบบ เอส เอ หรือ Stand Alone แล้วหรือยัง ตอนนี้บอกได้ว่ายังไม่มียกเว้น เอ ไอ เอส กำลังเปิดให้บริการในไทยเป็นที่แรกในโลกด้วย แต่นี่บอกไว้ก่อนเทปนี้ไม่ได้มาขาย เอ ไอ เอส เลย แค่บอกว่าตอนนี้เพิ่งมีที่แรกในโลกในไทยคือ เอ ไอ เอส นะครับ กับการใช้ ห้าจี แบบ Stand Alone หรือว่า ห้าจี เอส เอ ซึ่งจะเป็นการเปิดให้บริการพร้อมกับมือถือของ Huawei นะครับ คือเซ็ตมาเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานครับ เป็น เอส เอ ทั้ง พี สี่สิบ Pro แล้วก็ พี สี่สิบ Pro Plus ด้วย เอ๊ะแล้ว Mate จะได้ไหม อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่ประกาศออกมานะครับ ซึ่งนี้ถ้าเกิดว่าทางเราได้ไป test แล้วว่าตรงไหนที่เปิดใช้ ห้าจี แบบ เอส เอ บ้าง เดี๋ยวจะเอาผล test มาให้ดูว่าสุดท้ายแล้ว ping time มันต่ำจริงไหม แบบโอ้โหสาม millisec ห้า millisec อะไรประมาณนี้เลยหรือเปล่านะครับ ผมมั่นใจว่าหลายคนคงมีคำถามในหัวขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
Okay.
แล้วทำไมไม่ทำ เอส เอ ตั้งแต่แรก จะเปิดแบบ เอ็น เอส เอ ทำไม เพื่อ อันนี้ตอบไม่ยากครับผม การเปิดใช้งาน ห้าจี แบบ เอส เอ นั้นต้องมีการเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมด คือต้องเปลี่ยนพวกสวงสวิตช์ระบบข้างในให้รองรับ ห้าจี แบบ เอส เอ ครับ ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้เงินในการลงทุนใช่ไหม แล้วก็มีระยะเวลาในการปรับปรุงระบบที่นานกว่า เรียกว่าถ้าจะไปรอให้ปรับปรุงจนเสร็จนะ ไม่ทันกินครับ คือไม่สามารถจะเปิดบริการโปรโมท เฮ้ยมาแล้ว ห้าจี พร้อมใช้งาน ทำให้หลายๆประเทศและทุกเครือข่ายเนี่ยก็เลือกเปิดแบบ เอ็น เอส เอ ก่อน เพราะว่าอ่ะไม่ต้องปรับปรุงระบบเยอะแยะมากมายนะครับ แค่ใส่สัญญาณ ห้าจี ไปคุยกันรู้เรื่องเรียบร้อย ก็สามารถใช้งานได้ ได้ความเร็วที่มากขึ้นกว่า สี่จี หลายเท่าตัวด้วย อาจจะมีเรื่องของ ping time นี่แหละที่แตกต่างกันนิดหน่อย แต่ก็ยังถือว่าพอเพียงกับการใช้งานอยู่ นั่นก็เลยทำให้ทุกประเทศในโลกนะครับเลือกเปิด ห้าจี แบบ เอ็น เอส เอ ก่อนนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าพอทาง เอ ไอ เอส นะครับมาชิงเปิดโชว์ขิงเลยนะเป็น ห้าจี แบบ เอส เอ รายแรกในโลกแล้วเนี่ยไม่นานเนี่ยน่าจะมีค่ายอื่นตามมาแน่นอนครับรวมถึง ห้าจี ในต่างประเทศด้วยก็น่าจะมีการปรับเป็น เอส เอ ในเร็วนี้เช่นกันนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ครับเรากำลังจะใช้ ห้าจี ในแบบที่เขาโฆษณาไว้ตอนแรกกันก็คือโหลดเร็วปิงน้อยนั่นเองครับ อย่างที่บอกครับอันนี้คือส่วนของ ห้าจี ที่เป็น Sub หก นะครับเป็นคลื่นความถี่ต่ำส่วนตัว ห้าจี แบบ Millimeter Wave เนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามีที่ไหนจะเปิดให้ใช้บริการบ้างหรือเปล่าซึ่งถ้ามองจริงๆแล้วนะครับตัว ห้าจี แบบ Millimeter Wave เนี่ยน่าจะไม่ได้เหมาะกับผู้บริโภคทั่วๆไปแต่จะเหมาะกับพวกสถานีหรือว่าการสื่อสารต่างๆต้องการส่งข่าวส่งภาพเร็วเนี่ยอันนี้จะเหมาะอย่างเช่นที่เราเคยเห็นกันนะครับก็คือการถ่ายทอดสดกีฬาที่สามารถถ่ายทอดแบบทีเดียวได้หลายๆกล้องแล้วเป็นภาพแบบ สี่เค ขึ้นไปนะครับสามารถจะเลือกดูมุมต่างๆในสนามได้แล้วก็เอา ห้าจี ไปต่อนะครับส่งคลื่นความเร็วสูงขึ้นมาเหมือนกับที่ทาง Sony เปิดตัว Xperia Pro เห็นปะเข้าตัว Xperia Pro เนี่ยมาต่อกับกล้องในสนามเลยนะแล้วก็ยิงสัญญาณขึ้น ห้าจี แบบ Millimeter Wave เพื่อให้สามารถถ่ายทอดภาพได้แบบทันทีนะครับไม่มี delay ถ้าเกิดแบบเดิมเนี่ยอาจจะต้องมีการอ่ะยิงขึ้นดาวเทียมอะไรโอ้โหกว่าจะมาถึงเราเนี่ยบางที delay เป็น ห้า วิ สิบ วินะครับพอเป็น ห้าจี แบบนี้ก็ส่งภาพไปทันทีและคมชัดซึ่งในตอนนี้เนี่ยนอกจาก Xperia Pro ที่มีการฝังตัวเสา Millimeter Wave ไว้แล้วอีกรุ่นหนึ่งที่มีคืออะไร Motorola Edge Plus นั่นเองที่เปิดตัวไปนะครับที่บอกว่ามี ห้าจี เร็วแรงสุดในโลกเพราะนั่นก็เป็นหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะครับที่ใช้ ห้าจี แบบ Millimeter Wave ครับ ฟังยาวมาทั้งคลิปแล้วนะครับบางคนจะงงว่าเอ๊ะที่พูดมาตะกี้มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมาสรุปสั้นๆให้ฟังง่ายๆกันละกัน ห้าจี มี สอง แบบก็คือแบบ Millimeter Wave นะครับแล้วก็แบบ Sub หก นะตัว Millimeter Wave เนี่ยก็ใช้คลื่นความถี่สูง หก กิกะเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับซึ่งอาจจะเหมาะกับการถ่ายทอดสดพวกกีฬาต่างๆนะครับแล้วก็การควบคุมเครื่องจักรในอุตสาหกรรมส่วนตัว ห้าจี แบบ Sub หก นะครับที่พูดกันเนี่ยมันจะซอยย่อยออกมาเป็น สอง แบบก็คือเป็นแบบ เอ็น เอส เอ ที่ต้องพ่วงกับคลื่น สี่จี ด้วยกับแบบ เอส เอ คือใช้คลื่น ห้าจี เพียวๆได้เลยในกลุ่ม Sub หก นี่แหละนะครับที่จะเหมาะกับการใช้งานกับคนทั่วไปอย่างเรามากกว่าเพราะว่าตัวคลื่นเนี่ยมันครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างกว่า ห้าจี แบบ Millimeter Wave นั่นเองครับซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับมันจะมีมือถือ ห้าจี ออกมาในตลาดเพียบเลยเราก็ต้องมาไล่ดูอีกทีนึงว่าเป็น ห้าจี แบบไหนนะรองรับ เอส เอ หรือ เอ็น เอส เอ และคลื่นอะไรซึ่งใครที่กลัวว่าจะเกิดความสับสนตอนไปซื้อมือถือนะครับว่าเอ๊ะ ห้าจี ตัวนี้รุ่นนั้นมัน ห้าจี แบบไหนคลื่นอะไรใช้กับเครือข่ายไหนได้อันนี้ไม่ต้องกลัวครับ droidsans เรามีรีวิวให้ดูทุกรุ่นแน่นอนมือถือ ห้าจี ตัวไหนเข้ามาปุ๊บเราก็จะมาอธิบายให้ฟังเลยว่ารุ่นนี้รองรับ ห้าจี คลื่นอะไรเครือข่ายไหนบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อมือถือก็มาดูที่ droidsans ได้ขายของสุดไปเลยวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดมีภาคสามมาอีกเดี๋ยวจะมาต่อให้ฟังแล้วกันสวัสดีครับ